สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ปรบมือดังๆให้กับความแข็งแกร่งของพี่แอนทองประสมและพระเอกเจมส์จิรายุ ที่เพิ่ง tag team ไปผ่านฟูลมาราธอนแรกในชีวิตมาด้วยกันที่ประเทศญี่ปุ่น สุดยอดไปเลยค่ะ อย่างนี้ต้องฉลองด้วยแฟชั่นเซ็ตสวยๆของพี่แอนและสองพระเอกเพื่อนซี้หมากณเดชน์บนปฏิทินช่องสามแล้วล่ะค่ะ เดือนพฤศจิกายนช่อง สาม ชวนรับลมหนาวกับ สาม พระนางซุปตา แบลลี่ณเดชน์หมากปริญและตัวแม่ตัวมัมพี่แอนทองประสม มารวมตัวแบบน่าค้นหาในธีม Brightness Happiness and Friendship ส่งความสุขสร้างมิตรภาพดีๆ กับเสื้อผ้าหน้าผมนำแฟชั่นโดดเด่นสวยหล่อโดนใจสุดๆณเดชน์เปิดอกสวมเสื้อกั๊กแบรนด์ดังโชว์กล้ามอกกล้ามแขนล่ำๆหมากสวมสูทลายทางแต่ข้างในแอบเซ็กซี่เสื้อซีทรูสีขาวอบอุ่น พี่แอนสวมเดรสลายดอกสีม่วงชมพูแดงเปรี้ยวได้ใจ ถ่ายรูป group shot แบบแหวกแนวไม่เหมือนใคร นอนขวางบนตักสองหนุ่มจิกตาให้หลงไหลเหมือนต้องมน แฟนๆ ดาวน์โหลดปฏิทินช่อง สาม ได้ทางแอป สาม plus และมาพบพระนางซุปตาในงานแจกลายเซ็นปฏิทินช่อง สาม วันพุธที่ ยี่สิบเก้า ถึง หนึ่ง ธันวาคม ที่อาคารมาลีนนท์วันที่ สอง ธันวาคมที่ Big C Extra พระราม สี่ และสุดท้ายวันที่ สาม ธันวาคมที่ Big C Super Center สาขาอ้อมใหญ่ค่ะ
ลวดลายเยอะนิดนึงนิดนึงสำหรับพวกเราอยู่ในธีมเดียวกันค่ะ
อื ม
ใจสั่นมากเลยนะ คนหนึงก็กล้ามใหญ่อีกคนนึงก็แบบว่าขายของค่ะ เพราะว่าเด็กช่องเขาแบบว่าคุณภาพมากแล้วก็ต้องขายสิ่งนี้
นี
พี่แอนแบบมีโอกาสได้ยกแข้งยกขาใส่พวกเราด้วย
นี่
จะได้เห็นพี่แอนแบบว่าแซ่บๆเซ็กซี่ด้วย
โอ้ย
ครับผมครับดีใจที่ได้มาทำงานอยู่ในเฟรมเดียวกันเนาะน่าสนใจครับผมปีนี้ก็น่าสนใจสีสันสดใสครับ
อ่า ไม่เคยไม่เคย
ภาพก็จริง ๆ ถ้า cast เป็นละครอะเราสามคนเล่นด้วยกันมันก็น่าดูมากนะนี่
ไม่
อันนี้คือโยนโยนละ
คิดเองเออเอง ก็คือถ้าผู้จัดท่านไหนสนใจเราสามคนเล่นด้วยกันก็ยินดีแต่ไม่เอาบทแม่นะคะ
รู้สึกมันมีอะไรมิส t ทรีอยู่ข้างในเย้ายวน สำหรับผมนะ
อันนี้หมายถึงตัวเองอะเหรอ
ไม่ไม่ครับหมายถึงว่าพวกเราทั้งสาม
พวกเราสาม
อ๋อทั้งสาม
คนเนี่ย
คน
คนเลยเหรอโอ้เย้ายวนเลยเหรอ
ก็ก็จริงๆที่ดูรูปเมื่อกี้ก็ดูดึงดูดนะพวกเราสามคนก็แบบเออก็อย่างที่บอกมันน่าสนใจตรงที่เราไม่เคยมาร่วมเฟรมเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยอ่า
อืมอืมอืม อืม
ใช่ค่ะ
ลองดูลองดูครับ